วันนี้ช่องมาว่าวจะมาแนะนำ Honjou Suzu สาวผู้มียอดจองผลงานหมื่นคนก่อนจะเดบิวต์พร้อมแนะนำผลงานในตำนานของเธอ ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe และเตรียมทิชชู่ให้พร้อมก่อนรับชมด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่อัปเดตในทุกๆสัปดาห์ นางเอกที่จะมาแนะนำวันนี้ เธอเกิดปี 1997 เดบิวต์เมื่อปี 2018 Honjou Suzu หน้าคมสวย ผิวขาวอมชมพูอันชวนหลงใหล เธอมีอสุกะคิราระเป็นไอดอล เธอไม่เพียงแต่top form ในวงการนี้ ในงานด้านอื่นๆ เธอก็มีผลงานดีเช่นกัน แม้ว่าสัดส่วนของ Honjou Suzu จะไม่จึ้งเหมือนดารา AV คนอื่นๆ แต่ทว่าทรวดทรงส่วนล่างนั้นแซ่บเย้ายวนสุดๆ ทำเอาหลายๆ คนต่างอิจฉากันไม่ไหว ซึ่งตัวเธอเองก็พูดว่าส่วนที่ประทับใจสุดก็คือบั้นท้าย ส่วนที่ไม่ประทับใจคือหน้าอก เนื่องจากเธอเดบิวต์ในฐานะดารา AV ประจำ ฉะนั้นจำนวนผลงานจึงยังมีไม่มากนัก แต่ละเดือนจะมีผลงานใหม่ออกมาอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง และในครึ่งปีแรกของ 2018 เธอมียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง เอาชนะโซโกะทากาฮาชิ ในปีถัดมาก็ได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงใหม่ยอดเยี่ยม เธอได้รับการยอมรับจากชาวเน็ตญี่ปุ่นมากมาย เมื่อพูดถึงกระบวนการเดบิวต์ของ Honjou Suzu ทุกคนต้องนึกถึงเหตุการณ์โปรโมทอันยิ่งใหญ่ของค่าย SOD ในครั้งนั้น มียอดจองครบ 10,000 จึงจะเดบิวต์ ประเภทผลงานที่ต้องเสียเงินดูที่มียอดขายไม่ปังในยุคสมัยนี้ แม้กระทั่งกาเวียไอดอลเองก็ไม่สามารถทะลุเป้าหมายนี้ได้ แต่ Honjou Suzu สามารถทำให้มียอดจองครบหมื่นได้สำเร็จภายใน 2 เดือน เห็นได้ชัดว่าเธอได้รับการยอมรับจากแฟนๆ ญี่ปุ่นอย่างล้นหลาม เรื่องราวเล็กๆ ก่อนจะเดบิวต์ Honjou Suzu เรียนรู้การช่วยเหลือตัวเองเป็นครั้งแรกเมื่อเธออายุเพียง 13 ปี และครั้งแรกของเธอคือเมื่อตอนเธออยู่ม.5 ก่อนจะมาเดบิวต์ในปี 2018 เธอผ่านผู้โชคดีมา 3 ราย แม้ว่าผลงานการแสดงของเธอในปัจจุบันยังมีความเขินอายอยู่เล็กน้อย แต่เชื่อว่าเมื่อได้รับการหล่อหลอมจาก SOD แล้ว ในอนาคตจะมีผลงานเด็ดๆ ออกมามากมายแน่นอน สำหรับแฟนๆ ที่ชื่นชอบเธอ ช่องมาว่าวขอแนะนำผลงาน 3 เรื่องนี้ของเธอเพื่อเป็นตัวช่วยในการฝึกข้อมือ ได้แก่ STARS 029 NHDTB 466 และ SDHS 018 หากคุณเองก็ชอบ Honjou Suzu อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะ หรือว่าอยากให้เราแนะนำหนังแนวไหน หรือมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และแจ้งเตือนด้วย เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย